สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วครับกับผม Ann Aphichat ที่ช่อง Ann Aphichat Channel นะครับ วันนี้ครบ 1 เดือนแล้วครับสำหรับการผ่าเหง้าชำต้นกล้วยเอนเซนเต้นะครับ เราจะมาดูกันว่า ใน 30 วัน มีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ ผมก็จะมาอัปเดตให้ทุกคนดูนะครับ เดี๋ยวมาติดตามในคลิปนี้ครับ ครับผมนี่ก็ ครบ 1 เดือนนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้ง4เง่าที่เราผ่าแยกไว้นะครับ เราจะมาดูกันครับว่า2เง่านี้คือผมใช้น้ำยา เร่งรากแล้วก็ น้ำยากันเชื้อรานะครับ ผมจะ ดูนะครับว่า ข้างล่างนี้ มีอะไรโผล่มาหรือยังนะครับ เช่นเดียวกับ2กระถางข้างบนนี้นะครับ ก็ เป็นที่ผมผ่าแล้วก็ชำลงไปเลย โดยไม่มีสารเคมีอะไรทั้งนั้นนะครับ ก็คือได้รับ สารอาหารจากดินปลูกที่เราผสมนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง ขุดจากตรงนี้ดูก่อนนะครับว่า เป็นยังไงบ้างเนาะ เห็นไหมฮะ ชัดไหม นี่นะครับผม คือ 30 วันเราก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงของเหง้าแล้วนะครับ คือมี ตะปุ่มตะปิ่มนี่คือ หน่อที่เขาจะโผล่ขึ้นมานะครับ เห็นไหมฮะ นะครับ เดี๋ยว ลองดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ มีไหม ฝั่งนี้ไม่มีนะครับ มีแต่ฝั่งนี้นะครับ ในกระถางแรกนะ เดี๋ยวผมจะ ย้ายมาอีกกระถางนี้ เดี๋ยวเรากบก่อน ก็คือผมเนี่ยจะรดน้ำ น่าจะอาทิตย์ละครั้งหรือ2ครั้งนะครับ แล้วก็เก็บไว้ในโรงเรือนนะครับ ต้นนี้ ผมยังไม่เห็นเลย ต้นนี้ยังไม่เกิดนะครับต้นนี้คือผมก็สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น มันยังไม่มี เขาเรียกว่าอะไรจาก การเจริญเติบโตตรงรากมันนะครับแต่จะเป็นต้นเดียวออกมานะครับเดี๋ยวเราก็จะทิ้งไว้อีกนะครับแล้วก็เราจะมาอัปเดตอีกที มาดูอีก2กระถางนะครับที่ ชำโดยไม่ได้ใส่สารอะไรนะครับไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยไม่ใช่ไม่ว่าจะเป็นสารเร่งรากหรือสารกันเชื้อรานะครับ เดี๋ยวดูใกล้ๆเลยนะครับไอ้นี่ก็ จะเริ่ม เห็นเหมือนกันแล้วนะครับเห็นเหมือนกันเลย มีตะปุ่มตะปิ่มขึ้นมาแล้วครับ เพื่อ ตะปุ่มตะปิ่มขึ้นมา เพื่อที่จะ มีหน่อนะครับเตรียมที่จะโผล่หน่อแล้วก็เป็นลำต้นนะครับโอเคนี่คือกระถางที่3นะครับแล้วเราก็จะกลบไว้เหมือนเดิมเนาะ ไว้เหมือนเดิม มาดูกระถางสุดท้ายนะครับว่าจะเป็นยังไง นี่เลยครับโอ้ยเยอะเลย นะครับ กระถางนี้น่าจะเยอะนะครับ โอเคนะครับก็เนี่ยฮะ คือตรงเนี้ยเดี๋ยวเรารออีกสักประมาณอีก1 เดือนเขาก็จะเกิดหน่อขึ้นมาให้เราแล้วนะครับเราก็กบไว้เหมือนเดิมนะครับ ก็1 เดือนนะครับสำหรับ การทดลอง ผ่าเหง้าชำของกล้วยเอนเซนเต้นะครับ ครับผมก็ถึง ช่วงสุดท้ายของคลิปแล้วนะครับก็วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับใครที่กำลังจะผ่าเหง้าอยู่นะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับ หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นความรู้ให้ทุกคนได้บ้างนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่อง Ann Aphichat นะครับ Channel ด้วยนะครับทาง YouTube หรือแฟนเพจ Ann Aphichat เหมือนกันนะครับยังไงเดี๋ยวผมจะอัปเดตอีกทีอีก30 วันนะครับคือ2 เดือนนั่นเองนะครับ ก็ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมยังไงก็ ขอให้สนุกกับการปลูกต้นไม้ครับสวัสดีครับ